ตอนนี้นะครับกู้ภัยเมืองเอกนะครับ น้องร่วมกตัญญูนะครับ มูลที่จิตอาสาทุกท่านนะครับร่วมกัน
เป็นไรอ่ะ
บ่อพี่ทำไมไม่การมันตกบ่อ รถอุบัติเหตุนะครับบริเวณน้ำท่วมนะครับตรงโค้งขึ้นสะพานทางเข้าเมืองเอกนะครับ น้ำท่วมจำนวนมากนะครับ น้องๆจิตอาสา กู้ภัยเมืองเอกวัยรุ่นทำดีหลักหกนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ หลายๆท่านนะครับมาช่วยกันดูแลจราจรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกู้ภัยเมืองเอกนะครับ น้องร่วมกตัญญูนะครับ มูลที่จิตอาสาทุกท่านนะครับร่วมกัน
เป็นไรอ่ะ
บ่อพี่ทำไมไม่การมันตกบ่อ รถอุบัติเหตุนะครับบริเวณน้ำท่วมนะครับตรงโค้งขึ้นสะพานทางเข้าเมืองเอกนะครับ น้ำท่วมจำนวนมากนะครับ น้องๆจิตอาสา กู้ภัยเมืองเอกวัยรุ่นทำดีหลักหกนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ หลายๆท่านนะครับมาช่วยกันดูแลจราจรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกู้ภัยเมืองเอกนะครับ น้องร่วมกตัญญูนะครับ มูลที่จิตอาสาทุกท่านนะครับร่วมกัน
เป็นไรอ่ะ
บ่อพี่ทำไมไม่การมันตกบ่อ รถอุบัติเหตุนะครับบริเวณน้ำท่วมนะครับตรงโค้งขึ้นสะพานทางเข้าเมืองเอกนะครับ น้ำท่วมจำนวนมากนะครับ น้องๆจิตอาสา กู้ภัยเมืองเอกวัยรุ่นทำดีหลักหกนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ หลายๆท่านนะครับมาช่วยกันดูแลจราจรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกู้ภัยเมืองเอกนะครับ น้องร่วมกตัญญูนะครับ มูลที่จิตอาสาทุกท่านนะครับร่วมกัน
เป็นไรอ่ะ
บ่อพี่ทำไมไม่การมันตกบ่อ รถอุบัติเหตุนะครับบริเวณน้ำท่วมนะครับตรงโค้งขึ้นสะพานทางเข้าเมืองเอกนะครับ น้ำท่วมจำนวนมากนะครับ น้องๆจิตอาสา กู้ภัยเมืองเอกวัยรุ่นทำดีหลักหกนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ หลายๆท่านนะครับมาช่วยกันดูแลจราจรไม่ให้เกิดอุบัติเหตุซ้ำซ้อน บริเวณนี้นะครับ ตอนนี้นะครับกู้ภัยเมืองเอกนะครับ น้องร่วมกตัญญูนะครับ มูลที่จิตอาสาทุกท่านนะครับร่วมกัน
เป็นไรอ่ะ
บ่อพี่ทำไมไม่การมันตกบ่อ รถอุบัติเหตุนะครับบริเวณน้ำท่วมนะครับตรงโค้งขึ้นสะพานทางเข้าเมืองเอกนะครับ น้ำท่วมจำนวนมากนะครับ น้องๆจิตอาสา กู้ภัยเมืองเอกวัยรุ่นทำดีหลักหกนะครับ มูลที่ร่วมกตัญญูนะครับ